โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกัน ที่หลายคนถามเข้ามาเอาคำถามแรกก่อนเลยหินไหนดีที่สุด อันนี้คือคำถามแบบ ย่อๆเลยนะผมอ่านย่อๆเลยนะอยากเข้าใจเรื่องหินแล้วก็ ถามว่าหินไหนดีที่สุดแล้วก็พวกเลเวลหรือว่าพวกบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรดีสุด อันไหนกันแน่อันไหนดีที่สุดที่เราจะเลือกมามามาดูกัน เริ่มเลยนะนี่เริ่มเลยอย่างไว หินที่ดีที่สุด หินนี่ที่เขาหมายถึงผมคงผมคิดถึงไอ้ตาสัญลักษณ์นะผมไม่รู้เขาหมายถึงหินอะไรกันอะไรกันแน่เหมือนกันนะแบบว่าหินอัญมณีหรือหินอันเนี้ยมันก็แปลว่าผมตอบเรื่องหินนี้ยังไงหินตราสัญลักษณ์โอเคหินอันนี้ ดวงสมพงษ์ ดีที่สุดของ assassin ก็เลยไม่แน่ใจว่ะตัว damage อะไรดีสุดอ่ะอันเนี้ย ดวงสมพงษ์ดีที่สุด คุณใช้ไปเลย ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะเล่นสายพิษ สายดวล ดีหมด พิอะไรต่างๆลูกดาวดีหมดเลยอันนี้เอาแน่นอน สิ่งสำคัญของตราสัญลักษณ์อันนี้ก็คือเลเวลที่เพิ่มขึ้นของตรา หนึ่งเลเวล หนึ่งเลเวลที่เพิ่มขึ้นมา เห็นปะดีสุด เอาเลเวลก่อนก่อนกูจะไปเอาขวาบนล่างซ้ายหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เอาเลเวลก่อนเลย นะผมย้ำเลยนะอันนี้ต้องเอาเลเวลก่อน อย่างอื่นทิ้งมันไป เลเวล attack แล้วก็ซ้ายบนขวาบนแค่นี้ หรืออาจจะเอาซ้ายบนก็ได้ถ้า attack กูไม่เอาอันนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยอันนี้แล้วแต่มันเหมือๆกันเสมอเสมอกัน แนะนำเลเวลก่อนเลยอันดับหนึ่งเลยที่คุณต้องเอาสำคัญที่สุดคือตราของอันนี้ ส่วนตราของอันนี้ ดีที่สุดของสายคลิ สายพิษไม่ได้ดี มัน <coughs> ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ต้องใช้ อันนี้เรื่องเลเวลของตราสัญลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเลเวลไม่สำคัญ ไม่ต้องสนใจเพราะมันเพิ่มน้อยมากเพิ่มน้อยมากๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ต่อหนึ่งเลเวลไม่ต้องเอา ประมาณนั้นละมั้งที่ผมคาดคาดการณ์เอาไว้หรือว่าแบบลองกดดูนู่นนี่นั่นเลยนะ อันนี้ลองพิสูจน์กันดูเองแล้วกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เรื่องซ้ายบนขวาบนดีที่สุดเลเวลรองลงมา เลเวลรองไหมวะ ผมว่า Attack น่าจะดีกว่าเลเวลอีก Attack ที่เราได้มาบวกสองอันนี้ เอ ที เค บวกสองน่าจะดีกว่าพวกเลเวลอีกนะ นี่ตรานี้นะ ต่อไปอันนี้อัตรา Critical เพิ่มขึ้น สองจุด สองเปอร์เซ็นต์ บวกหนึ่งเลเวลของผมอันนี้บวกหนึ่งเลเวลเลเวลไม่ได้สำคัญสำหรับตัวนี้ สักเท่าไหร่ไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่ สำคัญตรงซ้ายบนขวาบนล่างบนนี้สำคัญกว่า ถ้าคุณเอาไปใช้นะสำคัญกว่าและ และตราสัญลักษณ์อันเนี้ย ดีที่สุดสำหรับสายคลิที่ต้องใช้ คุณต้องใช้อันนี้เลย ห้ามพลาดเด็ดขาดมันดีที่สุดแล้ว แล้วก็ Attack ก็ดี คือไม่ว่ามาอยู่ใน rune ไหน ถ้ามันมี Attack มันดีอยู่แล้วแหละสำหรับ damage ใช้ไปเลย ลงลงมาคือเลเวล เลเวลไม่ได้สำคัญเท่าซ้ายบนขวาบนนะ อันนี้บอกไว้ก่อน เลเวลมันเพิ่มไม่ได้เยอะหรอก คือสุดท้ายคุณก็เอาแค่สองเปอร์เซ็นต์อ่ะ สมมติคุณมีคีไปถึง สี่จุดแปดอ่ะหนึ่งวิคุณได้แค่สองเปอร์เซ็นต์คุณก็ครบห้าสิบแล้วอ่ะ คุณไม่ต้องจำเป็นต้องเอาเศษตรงนี้ก็ได้นะไอ้ศูนย์จุดสองจุดสี่ที่มันเพิ่มมา แต่ว่าคุณแบบบวกเลเวลไปเนี่ย ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น โอเค ต่อไปมาดู อันนี้น้ำยาพลังงานสูง ไม่ได้ดีที่สุด แต่คุณได้ใช้มันชัวร์ๆสิบห้าวิ แต่คุณต้องรอสามสิบวิ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ซ้ายบนขวาบนดีกว่าเลเวล มันเหม่อๆกันอะผมว่ายังไงซ้ายบนขวาบนก็ดีกว่า ตามด้วยเลเวลที่เพิ่มขึ้น แค่นี้พอ อันนี้ไม่ได้ดีที่สุดนะ อันนี้ไม่ได้ดีที่สุด แต่ใช้ได้ จะได้ทุกสายอะแท้งหรือว่าอะไรเงี้ย อาชีพอื่นเนี่ยใช้ได้เหมือนกัน พวก sup อะไรเงี้ยใช้ได้ แต่ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับ damage อะไรพวกนี้ไม่ได้แรงมาก แต่ก็โอเคอะพอตัว ไม่ได้แรงมาก โอเค พูดวนมั่วมั่วหมดแล้วนะ โอเค ต่อไปนี้ ดีที่สุด ถ้าเราลงดัน ก็คือมันไม่ต้องลงดันมันก็ดีที่สุดอ่ะ อันเนี้ย ผมมองว่ามันดีอ่ะ เพราะมันอะไร เพราะมันเพิ่มพลังหลัก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ พลังหลักมีอะไรบ้าง มาดูกัน ผมให้คุณดูเลยพลังหลักมีอะไรบ้าง พลังหลักคือพลังพื้นฐาน อ่า นี่คือศัพท์ของมัน แปลจากไทยเป็นไทยงงหมดแล้ว อ่ะ ถ้าพลังพื้นฐานมีคล่องแคล่วพลังกาย โจมตี พลังชีวิต ป้องกันกายภาพ ตรงนี้จะเพิ่ม สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมองตรงนี้นะ ถ้าคุณมองตรงนี้ว่า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันน้อยกว่าไอ้ตัวนี้ คุณอยากได้ damage ใช่ปะล่ะ อันเนี้ยน้อยกว่า อ้าว มั่วหมดแล้วนึง อ่า คุณคิดว่ามันน้อยกว่าตรงนี้ใช่ปะนี่ อันนี้ เจ็ดจุดสอง เลย คุณได้ attack มาเยอะมาก โอ้แบบ เจ็ดจุดสอง เลยนะพี่ บวกตั้งสองเลเวลอะไรเงี้ย มันของผมบวกสองเลเวลใช่ปะได้เยอะมาก อ่ะเหมือนนี้ คุณได้มา สามจุดหก ความคุ้มค่ามันต่าง คุณรู้สึกว่าอันนี้น่าจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าอันนู้น อย่าลืมว่าอันนี้มันบวกมอบโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้เคียงด้วย ทีเนี้ยถ้าลงดันเมื่อไหร่เนี่ย damage ในการตีบอสตายสูงมาก ก็จะเยอะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดหก เนี่ยจะได้ไปครึ่งหนึ่งอะจากเรา มันดีตรงที่มันแค่เข้าสู่การต่อสู้ แค่คุณชักดาบออกมาถือสองข้างอะอะไรเงี้ย คุณก็ได้มันแล้วตลอดเวลา จนกว่าคุณจะออกจากการต่อสู้แล้วมันก็หายไป แค่นั้นเลย ดีดีไหมมันดีที่สุดอะผมว่ามันดีที่สุดอะอันเนี้ย แล้วก็ถามว่ามันดียังไงอีก คุณว่า สามจุดหก มันน้อย แต่ถ้าคุณเอามาคูณกับพลังหลักของคุณดู เนี่ย คล่องแคล่วคูณห้าไปเลย มันเพิ่มห้าอย่างใช่ปะ สามจุดหก คูณห้าอย่างไปดูประมาณเท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มั้ง เดี๋ยวลองคูณแป๊บนึง อ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คูณได้ทั้งหมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่มันเฉลี่ยอยู่ในเนี้ย ทั้งหมดนี้รวมกันนะคุณได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อไป มีอะไรอีก มาดูส่วนอื่น อ่า ตราอื่นที่ผมไม่ได้ใส่ไป ผมอยากใส่อีกตราหนึ่งมากเลยแต่ผมไม่ได้ใส่ไป ผมมันสุ่มมันได้ไม่ดีมากไง อันเนี้ย อันนี้ดีนะ อันนี้แรงขึ้นแน่นอน แต่คุณใส่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันดูเหมือนน้อย มันดู มันจริงมันติดนะ จริงมันติดนะ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันติด แต่มันก็ไม่ได้ติดบ่อย อันนี้มันเหมาะสำหรับสายลด cooldown ไล่ skill เร็ว คุณอัพ cooldown เนี่ย คุณได้อะไรบ้างจากการลด cooldown คุณไล่เร็ว ถูกไหม คุณ skill คุณมาเร็ว แค่นี้เลย เมื่อคุณใช้ skill ได้บ่อยขึ้น ทีกว่าคนที่เล่นสายสรรพสิ่งมา pure ๆ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับคุณมาก อันไหนที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ยิ่งคุณตีเยอะ โอกาสที่คุณจะได้มันเยอะ ตีบ่อยกว่าคนอื่นไง โอกาสได้เยอะ เนี่ย แรงด้วย เลเวลด้วย เลเวลสำคัญด้วยสำหรับตัวนี้ ต่อมาก็เป็นซ้ายบนขวาบน Attack อะไรประมาณนี้ อ่า อันนี้ดีสำหรับสายลด cooldown เอาไปเลย damage โดยตรง damage โดยตรงคืออะไรก่อน อ่า อธิบาย damage โดยตรงก่อน damage โดยตรงไม่ว่าคุณจะตีตรงไหนกับตรงนี้ คิดหมด คุณจะตีโดนจุดแดงไหม ตรงนี้ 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 นี้ คิดหมดเลย เพราะมันตรงหมดเลย โดยตรง เสร็จแล้วก็ต่อไป อันต่อไปที่ผมอยากอัพอยู่เหมือนกัน ก็คืออันที่เป็น damage อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ค่อยแรงมาก ถ้าคุณใช้นะไม่ค่อยแรงมาก แต่มันก็แรงสำหรับสายที่เป็นลด cooldown มันก็ดีสำหรับสายลด cooldown แต่มันไม่ถึงกับแรงมากขนาดนั้นหรอก จริง อืม มันแค่ระเบิด มันเป็น damage ของมันเองอ่ะ มันไม่ได้เพิ่ม damage ของ skill อื่น แค่มันเป็น damage ของมันเอง มันจะระเบิดตู้มออกมา มันแค่จุดระเบิดระเบิด มันแค่จุดระเบิดของตัวมันเอง skill แยกออกมาเลย ตู้ม ไม่ได้แรงมาก อันนี้ไม่ได้แรงมาก บอกเลยไม่ได้แรงมาก แล้วก็ทุกครั้งที่คุณสร้าง damage มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง damage ต่อเนื่อง อันนี้ดีสำหรับสายพิษใช้ไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเยอะตั้งเยอะกว่าไอ้พวกนี้ตั้งเยอะแยะ เสร็จแล้วมาดูอันที่ผมอยากใช้นะ โอเค อันนี้ที่ผมอยากใช้ ก็คือมีโอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่สร้าง damage เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของคุณต่อเป้าหมาย อันนี้ดีสำหรับสายลด cooldown อยู่ดี อันเนี้ยจำไว้เลยนะ rune ไหนที่มันมี อ่า rune ไหนที่มันมีมีโอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรพวกนี้ เมื่อคุณใช้ skill โดยตรงอะไรเงี้ย ต้องนึกถึง skill ที่เราสามารถใช้ได้บ่อย ใครลด cooldown มาเนี่ย สิ่งนี้จะตอบโจทย์คุณมาก สิ่งพวกนี้จะตอบโจทย์มากเลย คุณใช้ skill ได้บ่อยกว่า สายแบบไม่ได้อัพ cooldown มาอยู่แล้ว โอกาสที่คุณได้มากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสูง คุณได้ใช้โอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ บ่อยมาก เหมือนคุณสุ่มกาชาได้แบบ เยอะกว่าคนอื่นอ่ะเอาง่ายโอกาสเท่ากันนะแต่กาชาเราเยอะกว่า แล้วก็มีโอกาสได้ของดีใช่ปะล่ะ อ่าเนี่ย ดีสำหรับสายลด cooldown แล้วก็ค่อยไปเน้นเลเวลเอา แล้วก็ซ้ายบนขวาบนเหมือนเดิมตามลำหลังกันไป ถ้าเป็นพวกเนี้ยให้เน้นเลเวลเอาจะดีจะทำให้เราแรงขึ้น มันดีที่สุดของแต่ละสายอ่ะ อันนี้ดี ที่สุด อันนี้ดีที่สุดสำหรับทุกสาย แค่นี้เลย มีอยู่สองอันมั้งเขียนว่า อ่าประมาณสองอันสำหรับทุกสายที่ดีที่สุด แล้วก็วงเล็บอันนี้นะ อันนี้ดีที่สุดสำหรับสายคลิ ต้องมี แล้วก็สำหรับสายพิษมันจะมีอันนึงที่เป็นแบบบอกอะไรวะเพิ่ม stack ของ combo อ่ะ ผมไม่แน่ใจอันไหนนะที่มันเพิ่ม stack ของ combo ด้วยคล้ายๆกับอันนี้แหละคล้ายๆกับอันนี้เลย แต่มันของของมันจะเป็นแบบ combo แต่ก็ซ้อนทับกันสิบเก้าครั้งเหมือนกัน อันนั้นเป็นของสายพิษที่ดีที่สุด อ่าอันนี้คือ ตัวอย่างคร่าวๆอันนี้เรื่องหินนะเรื่องหิน มันจะมีลึกกว่านี้มั้งแต่ผมต้องรอชุดความรู้ที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะนึกภาพไหมแบบประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นแล้วผมผมมีประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นก็จะมาบอก ทำคลิปอีกเรื่อยๆโอเคเอาแค่นี้ก่อน น่าจะดีมั้งคลิปนี้โอเค อ่าต่อไปคำถามที่สอง อยากทราบค่าพลังที่มันหายไปตอนย้ายของอันนี้คือคำถามแบบ เรียกว่าไงอะแบบบอกเฉยๆบอกวิธีเฉยๆว่าแบบบางคนอาจจะดูไม่ออกอะไรว่าอะไรหายไป วิธีแรกก็คือ เปิดกระเป๋าสมมุติเราโยกอันนี้ใช่ปะ อ่าเปิดค่าพลังมา สมมติเราโยกอันนี้ อันนี้มีอะไรมี cooldown กับสรรพสิ่งที่ใช้อยู่คือมีสรรพสิ่งกับ critical อันนี้มี critical กับ cooldown ถ้าเราใช้ เราใส่ไปใช่ปะ มันจะขึ้นตรงเนี้ยว่าอะไรหายไปเพิ่มไป แต่มันไม่ได้บอกทุกอย่างที่หายไปเพราะฉะนั้นเราต้องดูเองด้วยบางส่วน ดูให้ชัดที่สุดคือดูตรงนี้ ให้ดูตรงนี้เลื่อนดูเอาแล้วก็ถอดใส่ถอดใส่เอา อันนี้ไม่รู้ว่าผมตอบคำถามถูกประเด็นของที่ ทุกคนที่คนดูถามหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ ตอบเท่าที่ผมพอจะทำความเข้าใจได้กับคำถามประมาณนี้ก่อนโอเค คำถามต่อไปตอนตอนนี้ผมเล่นพรสวรรค์เป็นสี่หนึ่งหนึ่งหรือเปล่า มีคนถามว่าผมเล่นพรสวรรค์สี่หนึ่งหนึ่งหรือเปล่าตอนแรกผมก็งงนะว่าสี่หนึ่งคืออะไร วันนี้ไม่ค่อยเข้าใจศัพท์เหมือนกันเดี๋ยวพอเริ่มเริ่มนึกออกแล้วว่าสี่หนึ่งหนึ่งคืออะไรอ่ากดเข้าเป็น skill ใช่ปะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่สองสองสี่อะไรของเขาเนี่ยแหละที่เขาพูดกันนะ อันนี้ผมเล่น สี่ ยังไงมันมันดูเหมือนสี่อ่ะถ้าว่าเนี่ยแต่มันไม่มันไม่ใช่สี่นะจริงๆแล้วมันคือห้า เพราะอะไรมันคือห้า เพราะว่าผมกว่าผมจะไล่ skill ออกผมไม่ได้เล่นลด cooldown อันนี้มันเป็นเป็นเป็นแบบ ลึกนิดนึงอันนี้ลึกนิดนึงที่บางคนมองข้ามไปมันเป็นสายที่แบบไม่ได้ลด cooldown ผมเล่นไม่ได้ลด cooldown เพราะผมเล่นเป็นสี่สองเลยไม่มีไม่มีหนึ่งไม่มีอะไรทั้งนั้นพอผมสี่คือแล้วก็สองเลย ไปแล้วไปสุดเลย ทำไมถึงไปสุดเพราะว่าถ้าผมไปอัพ cooldown มันอะ <coughs> โอกาสติด cri ผมอาจจะน้อยลงก็ได้ คือมันเยอะอะมันเยอะก็จริงอะโอกาสติด cri มันเยอะแต่ในโอกาสที่มันจะติด cri ใน skill สำคัญอะมันน้อยลง ถูกปะ มันโดนลบไปจาก การไล่ skill ที่เร็วขึ้นสมมติเราเล่นลด cooldown ใช่ปะ เราเล่นลด cooldown แล้ว skill เราไล่เร็ว ไล่เร็วแล้วประเด็นคือ หินศิลาเราอ่ะอันเนี้ย สองจุดสองไอ้ของผมเนี่ยเพิ่มต่อวิใช่ปะ แล้วประเด็นคือ skill เราไล่เร็วมากอ่ะปึ้มปึ้มปึ้มมันไม่ทันได้ชาร์จอ่ะมันไม่ทันได้เพิ่มขึ้นอ่ะถูกปะ แต่ถ้าของผมเนี่ยกว่าผมจะไล่หนึ่ง skill หมดอ่ะ บางทีวิหนึ่งมันเพิ่มมาละให้สำหรับอีก skill หนึ่งไงให้มันคีเพิ่มขึ้นมาแล้ว ยิ่งพอเราไล่ช้าโอกาสที่จะติดคีใน skill สำคัญก็เยอะขึ้น ถูกปะแต่ถ้าเรา มาสายแบบลด cooldown เยอะเลย คุณติดคีบ่อยก็จริงแต่บางครั้ง skill สำคัญของคุณ อาจไม่ติด cri เพราะว่า cri ตรงนี้มันไม่ได้ boost ใช้เวลา boost มากขึ้นนะวะไม่ได้มีเวลาในการเพิ่มมากขึ้นอ่ะวิอ่ะ อ่ะประมาณนี้อันนี้อันนี้คือแบบ เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อธิบายไปก่อน เผื่อทุกคนเข้าใจกัน ผมก็ประมาณประมาณนี้ที่การอธิบายโอเคนี้ข้ามไป โอเค ผมอัพประมาณนี้เพราะว่าผมมี skill นี้อยู่ เวลานี้โอเคนะผมถึงอัพไม่ต้องถึงห้าสิบ แล้วก็แผนสำรองของผมก็คือ แผนสำรองมาอาจจะเป็นแผนหลักมากกว่า skill นี้ skill นี้มันช่วยอยู่แล้วล่ะว่าเราเกินห้าสิบ ในหนึ่งวิเพราะโอกาสเราจะไล่ skill หมดใช่ปะโอเค แผนสำรองหลักคือการกินน้ำยาเพิ่มคีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมติคุณมีคีอยู่ สี่สิบแปด คุณกินน้ำยานี้ไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณว่าคุณได้ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ถึงคุณไม่คุ้มเท่าผม การกินน้ำยาหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมคุ้มเพราะว่าผม มาถึงสี่สิบเก้าแล้วถ้าคุณมีคีสี่สิบเก้าคุณคุ้มแน่นอนกินไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์คุณขึ้นมาห้าสิบทันที ถูกไหมอันเนี้ยความคุ้มค่ามันต่างกันสำหรับคนที่ เลเวลไม่อ่าคีไม่ถึงสี่สิบเก้า ถ้าคุณห้าสิบ ความคุ้มค่ามันเพิ่มมาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้เยอะเท่าคนที่ไม่ถึงเพราะเราเอา ไปลงอย่างอื่นเหมือนชุดผมเนี่ยผมไปลงอย่างอื่น เนี่ยจริงๆคลิปมันสำคัญกว่าใช่ปะสำหรับสรรพสิ่งอยู่ไหนวะ หาก่อน อ่านี่ จริงๆแล้วคีเราสำคัญกว่าสรรพสิ่ง แต่ผมเอาสรรพสิ่งในชิ้นเดียวจบเลย ตู้มเดียวร้อยห้าแล้วเอาคีออก จริงๆผมมีชิ้นที่ผมสามารถใส่คลีไปได้แต่ผมไม่เอา ผมเอาคีออก เพราะผมมีแผนสำรองของผมอยู่แล้ว เพราะสุดท้ายก็ต้องกินน้ำยาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกปะล่ะ อ่า ผมขาดไปนิดหน่อยเอง ไม่ได้ต่างอะไรมาก ผมกินไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมก็เกิน อันนี้ความคุ้มค่าของของของบิวผมไง ของคนของทุกคนผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่พยายามให้มันถึงสี่สิบเก้าแล้วคุณก็ไปกินน้ำยาเอา คุณไม่กินน้ำยายังไง คุณก็มีโอกาสถึงห้าสิบอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้ลด cooldown มาเยอะ บางคนลด cooldown มาเยอะไง skill ไล่ไวมาก ปึ้ง แล้ว skill ต่อ skill ต่อไปเลยอะไรเงี้ย มันไม่ทันได้ชาร์จอะ นาคลีเรายังไม่ทันขึ้นอะ มันก็ช้าไป มันก็จะ มันก็มีโอกาสที่เราจะไม่ตีติดคริแล้วก็อาจจะไม่ได้ damage จากจุดอ่อนด้วย ส่วนนี้ ในบางครั้ง โอเค ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดนั้นหรอก ประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องซีเรียสมากเรื่องนี้ ให้มันถึงสี่สิบเก้าไว้ก่อนจบเลย เพราะคุณต้องมีแผนหลักคืออันนี้ น้ำยาคริโอเค ยาวไปเปล่าวันนี้ อธิบายอยู่อันเดียวเนี่ยยาวโคตร แล้วก็สรรพสิ่ง ผมเน้นไปเลย ผมเน้นแบบ burst ทีเดียวตายอะไรเงี้ย ในทางในในใน พี วี พี อ่ะ ถ้าคุณเล่นสายลด cooldown มา อ่ะ สมมติคุณอัพอันนี้ใช่ปะ คุณเล่นลด cooldown แต่คุณไม่ได้แรงมากอ่ะ คุณไม่ได้แรงมากถึงขนาดแบบ burst ทีเดียวก็ตายอ่ะ แล้วคุณเล่นลด cooldown แล้วคุณไล่ตีเขาเรื่อยๆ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 เขาสามารถ dash หนีแล้วก็ฆ่าคุณได้เลย คุณมีโอกาสที่จะไปลด cooldown แล้ว skill มา skill มาแล้วตีเขาตีเขาเรื่อยๆไหม ถ้าคุณมีโอกาสนั้น คุณเล่นลด cooldown ได้ ผมมองว่าไม่ค่อยมีโอกาสเยอะ แต่สมมุติถ้าคุณ burst เขาทีเดียวตายปึ้ง แล้วคุณมาเล่นลด cooldown อีก คุณสามารถ double kill ได้ triple kill ได้ แต่คุณต้อง damage ถึงก่อนนะอันดับแรกคุณต้อง damage ถึงแบบเข้าทีเดียวแล้วตายนะ เนี่ยเหมือน combo เดียวเนี่ย สมมติคุณไม่มีอันนี้ใช่ปะคุณเข้าเนี่ย ใช้ skill พวกเนี้ยแล้วก็ skill พวก stun อะไรเงี้ยแล้วคุณฆ่าเขาได้เลย โดยไม่ต้องใช้ skill เนี่ย แสดงว่า คุณเล่นลด cooldown ได้คุ้มค่า มาก อันนี้คุ้มค่ามาก แต่ถ้าคุณ burst ไม่ตายแล้วคุณไปเล่นลด cooldown อ่ะ คุณจะตายเอง คุณต้องฆ่าเขาให้ไวที่สุดเพราะคุณไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดแท้งไงที่จะไปยืน แล้วคุณก็ไม่มีโล่ด้วยเหมือนตัวเวท ตัวเวทก็มีโล่นะ ก็มีแบบ ค่าเกราะขึ้นมาเป็นหลอดขาวๆแล้วเราเราเป็นตัวที่แพ้อะไรพวกนี้ด้วยนึกออกปะ ผมมาโดนประจำเลยแหละตอนที่เขาเปิดโล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วผมตีเขาไม่เข้า ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน น่าจะค่าสมาธิน้อยมั้ง แต่ถ้าเป็นนักธนูอ่ะตีเข้าแน่นอน เพราะเขาไม่ได้มีโล่ไงเออนี่อาชีพที่น่าสงสาร คือธนูนี่แหละ แต่ในดันโคตรเทพ โอเค ผมถึงมาเล่นสายสรรพสิ่งผมจะ burst เขาทีเดียวตาย ผมแบบ เล่น พี วี พี ด้วย burst ทีเดียวตายด้วยแล้วก็ไปในดัน บางทีบอสเราต้อง burst ให้ตายไว้สุด หมายถึงว่าจังหวะที่เราควรควรจะ burst อ่ะต้องแรง ต้องแรงมากแล้วก็ตู้มเดียวตาย เหมือนสมมติอ่ะคุณไปตีมังกร นี่ข้อดีของสรรพสิ่งนะคุณไปตีมังกร แล้วจังหวะที่มังกรมันนอนอ่ะทุกคนน่าจะเคยลงมังกรนะมังกรมันนอนลงอ่ะ คุณมีเวลาแค่ตรงนั้นอ่ะที่คุณจะสร้าง damage ได้เยอะที่สุด สมมติคุณมี skill ครบเลยเนี่ย skill ครบเลย แล้วคุณมี damage ตรงอย่างตรงนี้ด้วยอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณมีเวลาแค่นั้นอ่ะคุณไม่มีโอกาสที่แบบมารอ cooldown cooldown กว่า skill จะมา ให้ให้ skill มาแล้วก็ใช้ต่อเนื่องต่อเนื่องจากตรงนั้นอ่ะ แต่ของเราคือ burst ในจุดสำคัญ เหมือนสมมติคุณไม่ค่อยใช้ skill นี้อ่ะคุณเว้นไม่ได้เลยพอมันมีจังหวะสำคัญที่คุณต้องใช้อ่ะคุณใช้ปึ้งแล้ว damage คุณจะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลอ่ะ ต่อให้คุณอยู่สมมติว่าไอ้ขวาบนของคุณเป็นคุณอยู่ลำลำดับล่างๆใช่ปะแต่คุณเว้น skill พวกนี้ไว้อะไรเงี้ย แล้วรอจังหวะที่มันเปราะบางอ่ะแล้วคุณ burst ไปอ่ะคุณดีดขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งได้เลย เพราะคุณไม่ต้องรอ cooldown แล้วไงแต่คุณใส่ทุกอย่างตู้มเดียวจบ ตู้มเดียวจบเลย ไม่ต้องมายืนตีอยู่ตลอดเวลาสมมติคุณวิ่งใช่ไหมคุณเป็น assassin คุณไม่ค่อยได้ตี มากเท่าไหร่ เท่ากับธนู คุณมีเวลาตีในบางครั้งที่มันแรงๆคุณก็ตีไปตีไปคุณก็ต้องหลบ skill ด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเซียนหน่อยนะคุณก็ตีได้ตลอดเวลา อ่าประมาณนี้ นี่คือข้อดีของสรรพสิ่ง ข้อดีของ cooldown มันมีอยู่ด้วยคุณจะใช้ประสิทธิภาพของศิลาได้สูงกว่าคนเล่นสรรพสิ่งถ้าคุณเล่นลด cooldown คุณใช้เนี่ย ศิลาในห้าวิเนี่ย ได้คุ้มค่ากว่าคนเล่นสรรพสิ่ง สรรพสิ่งใช้ไม่คุ้มค่าเท่าคุณหรอกจริงไหมสรรพสิ่งมันไล่ช้า ลด cooldown จู่โจมภายในห้าวิอ่าลด cooldown ของจู่โจม แต่คนไม่เล่นคนที่เล่นสรรพสิ่งอ่ะมันไปติดการไล่ด้วยอ่ะนึกภาพปะการไล่ของมันอ่ะมันมีผลด้วยนะมันไล่ช้าคนที่เล่นสรรพสิ่งมันจะไล่ช้าพอไล่ช้าแล้วมันจะใช้ double กดสองครั้งอ่ะให้มันดีดปึ้งปึ้งเพื่อลด cooldown ของ skill นี้แล้วกด skill นี้สองครั้งใช่ไหมเพื่อลด cooldown ของ skill เนี้ยมันไม่บ่อยมันไม่เร็ว กว่าเราจะปล่อยอันนี้หมดอ่ะกว่าเราจะไล่อันเนี้ย ศิลาเราจะหมดละ ศิลาเราอ่ะหมดจะหมดหลอดละ อันนี้คืออันนี้คือข้อเสียของสรรพสิ่งคือใช้ศิลาได้ไม่คุ้มค่าเท่ากับสายสายลด cooldown แต่สรรพสิ่งอะนะ แต่สายสรรพสิ่ง burst ทีเดียวคือแบบตายได้เลย มันดีทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี พี วี อี ยังไงคุณก็มีสิทธิ์สู้กับสายลด cooldown ได้อยู่แล้วผมผมสู้หมดแล้วกับทุกสายไม่ว่าจะเป็นสายพิษการบิวเป็นสรรพสิ่ง ข้อเสียของมันบางทีมันก็มีนะแบบเราเล่นไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันมันแรงก็จริงอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากกด skill รัวๆขัดใจดังแบบกว่ามันจะถึงกว่าจะถึงมันจะวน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 กว่าจะถึงเนี่ย โคตรเหนื่อยอะไรเงี้ย อ่าโอเคประเด็นนี้จบ โอเคขอบคุณมากครับผมที่รับชมแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามหรือว่าอยากให้ลงดันก็เชิญมาเอ้ยเพื่อนๆมาแล้วก็เชิญมาได้เลย แล้วก็มีการถามอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ อยากให้ทำอะไร หรือยังไงอะไรวะเนี่ยรับอะไรไปเนี่ย โอเค แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายฮะ